นอกเหนือไปจากการเขียน การปิดตาพาเดิน เพื่อเรียนรู้การลดความวิตกกังวล และไว้ใจมนุษย์มากขึ้น กิจกรรมที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของกระบวนการนี้ ก็คือวิธีการสื่อสารง่ายๆ ตามวิธีดั้งเดิมของมนุษย์ นั่นก็คือการฟังอย่างลึกซึ้ง การไม่รับฟังความคิดเห็นของคนอื่น เป็นสาเหตุแห่งความขัดแย้ง ทำลายสัมพันธภาพตั้งแต่สองคน จนเป็นชนวนของสงคราม มีสถาบันมากมายที่สอนการฝึกพูด ฝึกกล่าวสุนทรพจน์ แต่ไม่มีห้องเรียนห้องไหนที่จะฝึกให้มนุษย์รู้จักวิธีการฟังอย่างสร้างสรรค์ และก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อผู้พูดและผู้ฟัง
คือนึกดูแม่พี่ชอบเราอะตอนที่เกิดตอนน้อยๆเนี่ย เป็นคนที่แบบ วางมาได้เลยบอกแม่ต้องอุ้มตลอดเวลาอะไรเงี้ยจนเอาจนรับไปหามือบอกอะไรเงี้ยเหมือนพวกลูกที่เข้าเขตพ่อแม่เลย
เราฟังอย่างเดียวปุ๊บเนี่ยความคิดมันก็จะฟังตามเขาไปนะคะมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในใจว่าคิดตามว่าเอ๊ะเราเคยไหมอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นไหมชีวิตเราเป็นอย่างที่เขาพูดไหม
ปัญหาที่เราประสบอยู่อย่างเงี้ยค่ะเรามองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากแบบอยากเก็บไว้คนเดียวหรือต้องเล่าแบบคนที่เราแบบมั่นใจเต็มร้อยเท่านั้นเงี้ยค่ะแต่พอเพื่อนอีกคนหรือว่าพี่อีกคนเขาพูดของเขามาปัญหามันก็คล้ายๆกันเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเราก็จะกลับมามองว่าปัญหาเรามันก็ไม่ได้มากมายอะไรเลยนะอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้าใจตัวเองเข้าใจปัญหามากขึ้น
คือถ้าเป็นตัวเองนะคะถ้าระดับการฟังลดลงเราจับประเด็นเขาเพี้ยนแล้วอะค่ะคือเขาพูดแบบนี้แต่เราจับประเด็นเขาเพี้ยนแล้วถ้าเรานำไปสื่อสารอีกคนหนึ่งมันผิด เราอยู่ในองค์กรใหญ่อะค่ะ มันจะเกิดการ เข้าใจผิดกันแล้วเกิดปัญหา ก็ได้ข้อคิดว่า เราอยู่ในคนหมู่มากถ้าเราจะพูดอะไรเราควรจะไปถามเขาก่อนว่าใช่หรือเปล่าก่อนที่จะไปบอกคนอื่น
ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเราด่วนตัดสินแล้วเราสรุปว่าความเห็นเราถูก ผมคิดว่าโลกทุกวันนี้บอบช้ำจาก การไม่ยอมรับความเห็นต่างเยอะมากแล้ว ซึ่งการฟังอย่างลึกซึ้งหรือว่าการฟังโดยที่ไม่ด่วนตัดสินเนี่ยจะช่วยเราได้ในการรับความจริง ที่ฟังจนหมด
บางทีเรามีเรื่อง ที่เราจะแบบ กลุ้มใจหรือเราอึดอัดการที่เราไปได้พูดคุยแล้วกับคนที่เขารับฟังเราเนี่ย ปัญญามันเกิดขึ้นในตัวเราเองเราบางทีเราแก้ปัญหาเคยไหมที่เราแก้ปัญหาเองได้ แค่ไปเล่าให้เขาฟังอย่างเนี้ยเขาไม่ทันได้พูดอะไรเลยแต่เราก็อ๋อคิดออกแล้วแก้อย่างนี้ดีกว่า อันเนี้ยก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
นี่จึงอาจเป็นเพียงไม่กี่ครั้งในชีวิตของบางคนที่ได้หลั่งน้ำตาระบายความทุกข์และความท้อแท้ที่สะสมอยู่ในใจของตนเอง และอาจจะเป็นเพียงไม่กี่ครั้งที่คนคนหนึ่งจะมีโอกาสได้นิ่งฟังเพื่อใช้การฟังช่วยเยียวยาความทุกข์ของผู้อื่น และอาจได้ตระหนักว่าวิธีการนี้อาจจะเป็นดั่งยาขนานแท้ที่จะช่วยเยียวยาอาการเจ็บป่วยเรื้อรังที่เกิดขึ้นกับผู้ป่วยจำนวนมากในสังคมไทย การได้ฝึกฝนที่จะเดินทางเข้าไปค้นหาความเจ็บป่วยในจิตใจของตนเองและแก้เงื่อนปมที่ซุกซ่อนอยู่ในความรู้สึกของคนอื่นของบุคลากรทางการแพทย์กลุ่มนี้นอกจากจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น จากการเปิดหัวใจรับฟังกันและกันแล้วยังทำให้หลายคนได้หัวใจและตัวตนใหม่ รวมทั้งได้แรงบันดาลใจที่จะนำกระบวนการเรียนรู้นี้ไปเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาอาการเจ็บป่วยของผู้คนในชุมชนซึ่งส่วนใหญ่นั้นมีต้นตอมาจากความทุกข์และความเครียด โครงการหัวใจใหม่ชีวิตใหม่ได้ถูกขับเคลื่อนกระบวนการเยียวยารักษาตัวเองจากภายในจากคนในวงการสาธารณสุขไปสู่ชาวบ้านในหลายชุมชนเช่นกลุ่มชาวบ้านที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย เมื่อการรักษาผู้ป่วยด้วยการให้ยาหรือรักษาแค่อาการของโรคไม่สามารถทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่ซึ่งเป็นชาวไทยลื้อหายจากอาการเจ็บป่วยทางกายที่เป็นผลมาจากความเครียดและความทุกข์ร้อนในจิตใจได้อัตราการเจ็บป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูงจึงเพิ่มสูงขึ้นและเมื่อสืบต้นตอของอาการป่วยต่างก็ประสบกับปัญหาด้านเศรษฐกิจและปัญหาครอบครัวจนทำให้เกิดอาการเครียดเรื้อรัง
ความเครียดมีความเครียดมีทำอะไรที่มันไม่ถูกใจหน่อย หงุดหงิดเลย ลงที่ไปอยากไปก็ไม่ได้ไปก็เครียด อยากได้ก็ไม่ได้ก็เครียด
เมื่อจะเป็นนี้มันจะเครียดอยู่นอนไม่ค่อยหลับ
เวลามันเครียดมันอะไรมัน ขึ้นสมองจี๊ดเลยแหละ
คือมันเจอว่าคนมาไข้เบาหวานความดันบ้านเวียงแก่นเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะๆหมู่น้องเขาก็เลยมาเอ๊ะเนี่ยจะได้ดีเขาลองมา นั่งอู้นั่งคุยกันหน่อยบอบางทีเขาช่วยเขาได้
ความเครียดนะเจ้าความเครียดตัวเนี้ยเนี่ยคือคนตายมันนักต่อนักอะเจ้า ถ้าเขาบ่อยากให้เป็นตรงนี้เนี่ยเขาจะเนี่ยจะได้นี่นะ มันต้องย้อนกลับมาว่าถ้าเขาบ่ใครเป็นตรงนี้บ่ใครป่วยตรงนี้บ่ใครตายเด้อเขาจะเนี่ยจะได้เพราะฉะนั้นจะต้องขยันนะเจ้าขยันดูแลตัวเองตึงกายตึงใจเนาะ ใจเข้าลึกๆกับง่างธนูออกนะแน่ธนูเนี่ยพอเดินหนึ่งสองสามหายใจเข้าลึก
การเรียนรู้กระบวนการค้นหาหัวใจดวงใหม่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนเพื่อให้ชาวบ้านสามารถนำไปปฏิบัติได้ด้วยตนเองโดยจุดประสงค์หลักก็คือการเปิดโอกาสให้ชาวบ้านเหล่านี้ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนและแบ่งปันความทุกข์และความสุขร่วมกันพร้อมกับการให้ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพเชิงรุก
ทุกคนเนี่ยหันกลับมาดูแลตัวเก่า แม่นก็เจ้า เมื่อเจ้าจีร้อยว่า หมอบ่สามารถจะมาออกกำลังแทนได้เหมือนก็
ที่อำเภอเวียงแก่นน่ะ มีผู้ป่วยมากขึ้นโดยเฉพาะเบาหวานกับความดันแล้วทีนี้ก็เข้าไปรักษากันมาก แต่ละวันเนี่ยหลายร้อยคนแล้วทีนี้มีแพทย์อยู่2 คนคนหนึ่งอ่ะเวลาเข้าเจอแพทย์ก็ได้แค่ 2-3 นาที แล้วก็กลับมาก็เหมือนเดิมแล้วก็มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วทีนี้เราก็มีความคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะปล่อยเป็นเชิงรับอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วต้องเชิงรุก เชิงรุกก็คือเข้าชุมชน คือบางครั้งเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้สึกตัวด้วยซ้ำไปนะคะว่าเขาเกิดความเครียด อย่างน้อยเขาได้มีกลุ่มมีได้หัวเราะได้พูดคุยกันได้ฟังดนตรี ก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นคือข้อหนึ่งความสัมพันธ์เนาะเมื่อก่อนนี้ผู้ป่วยอาจจะกลัวหมอที่ว่า ไม่กล้าคุยไม่กล้าพูดแต่ถ้าเรามาสัมผัสชีวิตก็รู้สึกว่าเหมือนสนิทกันนะคะเหมือนลูกเหมือนหลานเราก็รักเขาเหมือนพ่อเหมือนแม่แล้วเวลาเขามีอะไรเขาจะ คุยหมดเลยพอเราคุยมีเวลาได้คุยกันมันก็มี คำชี้แนะหรือว่าเขาก็ได้รับคำชี้แนะจากเรา แล้วเขาก็นำไปปฏิบัติส่วนหนึ่งก็ได้ผลที่ว่า จากความดันขึ้นอาจจะลดลงในการวิธีการดูแลทางด้านจิตใจ
แม้ว่าคนชนเผ่าไทลื้อที่อำเภอเวียงแก่นแห่งนี้จะถูกมองว่าเป็นเพียงคนชายขอบไม่ได้รับการเหลียวแลคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียมกับคนในเมืองใหญ่ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่จะก้าวออกจากความทุกข์โดยการเปิดหัวใจแบ่งปันความสุขให้แก่กันและกันและการเรียนรู้ที่จะดูแลจิตวิญญาณและอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองทำให้ชุมชนเวียงแก่นได้กลายเป็นชุมชนต้นแบบแห่งการเรียนรู้ร่วมกันทำให้คุณภาพชีวิตและคุณภาพจิตใจของพวกเขากลับสู่ความสมดุลได้อีกครั้งหนึ่ง
หมอแนะนำก็ดีเจ้า แนะนำให้เขาหู้ว่าเป็นอันที่แต่ก่อนนอนมารับนะ หมอมาบอกว่าให้ผ่อนคลายมันต้องคิดถึงสักอย่างดีแต่ก่อนได้กินยานอนรับตลอด นอน มารับ อันนี้ดีแล้วเจ้า
เข้ากลุ่มนี้ได้2 ปีเนาะ2 ปีนี่ดีมันนะเจ้ายาความดันนี่เมื่อก่อนกินทั้งวันทั้งวันเนาะ เดี๋ยวนี้ลดลงเจ้า